สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเย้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 
สวัสดีครับผม
ตอนนี้พวกเรามาอยู่ในถนนคนเดิน
จังหวัดอะไรจังหวัดน่าน
จังหวัดน่าน
นี่เขาเรียกถนนถนนคนน่าน
ถนนคนน่าน
การค้า
ย่านไหนครับ กัดเก้า
แม่แม่ มึงเหยียดแม่
วัด
เดี๋ยวมึงมีเรื่องมีเรื่อง
เขาทานอะไรกันนะดูดิ ทานอะไรกันนะ โอ้ เพลินเลย ครับเดินถนนคนเดิน อากาศ หอยพก หอยพก ไข่ปาล์ม
คืออะไร
ไข่ทอด เกี๊ยวทอด แหนมทอด
คือเนี่ยต้องอย่างเงี้ยไม่ใช่อารมณ์
เออ ไม่จะไปนั่งกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็ด
เด็กเด็กนวดพี่
อุ้ย แหม่เกินสิบปีเองมันทำเป็น
นี่หายเดี๋ยวนี้
ไม่ได้
ตัวของกินหมดแล้วนะครับ
ร้านเขาเปิดร้านอยู่เราไม่ได้มอง product เขาเลย ไม่รู้ว่าขายอะไรด้วยซ้ำอ่ะ
มีเสื้อผ้าวะ
ไม่รู้
เฮ้ยเอาเอาเอาแบบข้างทางใช่ไหม
ยังอยู่เนี่ยมันหาไม่
เมื่อกี้เห็นอยู่นะที่เป็นกดแบบที่เป็นถัง
ส่วนบริจาคได้นะคะ ใจดีนะใจดี
พี่เคสเอ้า อย่างนี้กี่บาทวะ
ไอโฟนป่ะ
อันนี้กี่บาทครับ
ตามราคาเลยค่ะสองเก้าลดได้นิดหน่อย
ติมจิ๋วอ่ะ ติมจิ๋วติมจิ๋วไอติมจิ๋ว
ใช่ มันเป็นส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่งของฮ่องกง
กินอะไรครับ
นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
หอยโคก
หอยคก
อืม มีน้ำแม่ค้าเดี๋ยวนะแม่ค้าสวยป่ะเนี่ย
นี่ไง นี่ไง
นะคะชอบกล้องจังเลยเนาะ
เดี๋ยวไป search ใน YouTube ดูเอานะ
ไฟไหม
ฟอนโม
ได้ครับ
ยี่สิบบาทค่ะ ถูกมากถึงมากที่สุด
โอ้ยอยากมีแฟนอยู่จังหวัดน่านเว้ย
นี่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  ไปถึงสะพานแล้วลงไปแม่น้ำด้วยนะ
ต้องไปอาบน้ำน่านนะที่ได้อยู่น่าน
จริงป่ะตรงไหนอ่ะ
น้ำสะพานนี้ไป
จริงป่ะ
น่านเดี๋ยวจะได้กลับมาน่านอีกครั้งหนึ่ง
หรอ ชิบหายเมียกูฆ่ากูเด้
เอาน้ำล้างหน้าเลยนะ เขาบอกว่าอาบน้ำหน้า เอาน้ำลูบเนื้อลูบตัวเลย กลับมาแน่กลับมาแน่
งั้นซื้อเครื่องบินปลอมไปด้วยจะได้แบบข้างหน้ามาได้มีเครื่องบินมาด้วย
สิ้นสุดทริป ถนนคนเดิน นะฮะ
หล่อเลยเหรอ
นี่เล่นเราเล่นที่นี่แหละ
อ้าว
เฮ้ยเตาเช็ค
ผมไม่ผมได้กล้อง
เฮ้ย นี่ น้องเนี่ย
เวทีแล้วเดี๋ยวกล้องนึง
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราก็ เดินถนนคนเดินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็แวะนั่ง บรรยากาศแบบ นั่งปูเสื่อเขาปูเสื่อให้เรานั่งเลยอ่ะ
โอ้ ดูพิซซ่าเขาดิ โทษนะครับโทษนะนี่ซื้อที่ไหน
นั่งเสื่อกันเลยอ่ะ นั่นนะสิ
โอ้ โอ้ อยากกินเลย อิ่มแล้วว่ะ
นั่นนะสิ